ช่วงสุดท้ายของรายการรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยพูดคุยกับนักวิชาการอีกหนึ่งท่านนะคะ กับรองศาสตราจารย์ดร.อัทร์ พิศาลวานิชนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณแอนครับท่านบรรณวิทย์ครับคุณแอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ คุณอัดครับอาจารย์อัดครับท่านดรอัดครับไปต่างประเทศคราวนี้บวกหรือลบครับเห็นเขาว่าเฟ้อฟ้ามั่วซั่วไปหมดเลย
ครับ ลบครับ
ลบเอาเลยอาจารย์ช่วยบรรยายหน่อยเพราะประธานาธิบดีอิหร่านนะเขาเป็นด็อกเตอร์นะเขาใช้ล่ามอ่ะ
คือผมมาติดภาพของ คุณอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีคนไทยเนี่ยนะ ว่าในอยู่เมืองไทยแกอ่าน นะแล้วก็ไปต่างประเทศแกก็อ่าน คราวนี้เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งก็มาแย้งคนที่ไปโพสต์แกว่า คุณไม่รู้บ้างเหรอว่าปกติเขาก็อ่านอันนี้ผมรับได้นะเวลาในมีการถ้อยแถลงใน35 ประเทศหรือในเวทีใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนที่สุดผู้นำก็อ่านกันหมดนั่นแหละครับเพราะว่าเพื่อไม่ให้หลุดกรอบนะท่าทีของประเทศนั้นๆไปแต่ว่าของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย คือตั้งใจอ่านเยอะไป มี 2-3 ประเด็นในเกี่ยวกับ ACD นี่นะครับในการประชุมรอบนี้คือที่ถ้อยแถลงที่อยู่ในวงใหญ่นะครับ ตั้งใจอ่านเยอะไปอ่ะมันต้อง eye contact คืออ่านได้นะครับแต่ก็ต้องดูคนที่เข้าประชุมด้วยนะครับมันจะมี feeling มันจะมี emotional มากกว่ามันจะสื่อมากกว่าอันนี้ตั้งใจอ่านเกินไป แน่นอนที่สุดครับไม่ผิดครับเพราะว่า ผู้นำต่างๆก็อ่านกันผู้นำ ประเทศจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็อ่าน นายกรัฐมนตรีเยอรมันก็อ่านนะครับไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ว่ามันอ่านเยอะไปนะอันที่หนึ่ง อันที่สองอันนี้ผมว่าพอรับได้
ค่ะ
นะ อันที่สองนี่ช็อตเด็ดที่ท่านบรรณวิทย์พูดถึงการมาทวิภาคีกับประธานาธิบดีอิหร่านเนี่ย
อิหร่าน
อันนี้ช็อตเด็ด
<chuckles>
คือผมไม่เคยเห็นที่แบบ ผู้นำประเทศต่างๆใช้ iPad และก้มหน้าก้มตาอ่าน
อืม
ใช้ iPad ได้แต่ว่าไม่ควรจะเป็นการอ่านเป็นควรจะเป็นการ short note ประเด็นจดประเด็นแล้วก็ไป
อืม
ยก เงยหน้าขึ้นมาคุยกับคู่เจรจาอีกท่านหนึ่ง
อืม ค่ะ
อันนี้มันเหมือนกับประธานาธิบดี อิหร่านคุยกับนายกรัฐมนตรีไทยที่ อ่านจาก iPad นะ มันดูมันเหมือนแบบผู้ใหญ่ไปคุยกับเด็กที่กำลังอ่านจาก iPad นะ
อืม
มันเป็นแบบนั้นผมคิดว่ามันดูไม่เหมาะสมนะ ใช้ iPad ได้แต่ short note ประเด็นที่จะเจรจากับเขาประเด็นที่หนึ่ง จะคุยเรื่องของ นักโทษ คนที่ถูกจับไปในกรณีของอิสราเอลกาซา แล้วก็คุยไป
ค่ะ
นะสองประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทยมากที่ได้คุยกับผู้นำของ อิหร่านนะครับ
ค่ะ
อิหร่านกับไทยมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ค้าสำคัญคู่ค้าคู่การลงทุนที่สำคัญผมไม่แน่ใจนะว่า คุณอุ๊งอิ๊งคุยประเด็นไหนเพราะว่าผมก็พยายามหาคลิปที่จะพูดที่ดูว่าคุยประเด็นไหนกับประธานาธิบดีอิหร่านนะแต่ว่าเสริมไปในรายการของท่านบรรณวิทย์และคุณแอนก็คือ จริงๆเนี่ย การไปได้คุยกับประธานาธิบดีอิหร่านเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีในแง่ของเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
หนึ่งเนี่ยอิหร่านเนี่ยเป็นผู้หนึ่งในประเทศที่นำเข้าข้าวไทยนะ
อืม
ไม่แน่ใจนายกรัฐมนตรีไทยได้คุยเรื่องนี้หรือเปล่าและช่วงหลังๆเนี่ยการนำเข้าข้าว ของอิหร่านจากประเทศไทยเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ นะถูกอินเดียไปแซงถูกปากีสถานข้าวอินเดียไปแซงข้าวปากีสถานไปแซง นะเขาซื้อข้าวบาสมาติแล้วก็ข้าวขาว ของเราลดแบบตามลำดับเหตุผลของการลดก็คือเขามองว่าข้าวไทยมีสารปนเปื้อน นะสองก็คือว่าพอ อิหร่านถูก sanction จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะก็เลยเราก็ใช้ตรงนี้ก็ไม่อยากจะคบค้าสมาคมกับไปด้วยในตัวเพราะว่าในการจ่ายเงินกันเนี่ยลำบาก นะนี่อันที่หนึ่งที่ควรจะไปคุยเรื่องข้าว
อืม
อันที่สองเนี่ย อิหร่านเนี่ยเป็นผู้ผลิตน้ำมันอันดับ3ของตะวันออกกลางนะ
ค่ะ
อืม
อันดับหนึ่งนี่ ซาอุดิอาระเบีย อันดับสองนี่อิรักอันดับสามนี่อิหร่านนะ
อืม
ถ้าใช้วิธีตรงนี้ไปซื้อน้ำมันถูกๆจากอิหร่านมาเนี่ยเราสบายกันเลยนะ
อืมใช่ครับ
ไม่ต้องซื้อใช้น้ำมันแพงแต่
ค่ะ
เออ
ว่าเราอาจจะเกรงใจสหรัฐอเมริกา หรือเปล่าผมว่าตอนนี้ไม่ต้องเกรงใจใครไหมครับอินเดียไม่เกรงอินเดียตอนนี้อู้ฟู่มากนะฮะท่านบรรณวิทย์คุณแอนครับ
ครับ
อู้ฟู่เพราะอะไรเพราะไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียไปซื้อน้ำมันจากอิหร่านนี่แหละ
เออ
คนซื้อน้ำมันจากอิหร่านขนาดนี้นี่เป็นจีนกับอินเดียนะ
อืม
สองประเทศนี้อู้ฟู่หรือไม่ต้องเดือดร้อนราคาน้ำมันแพง
เออ
เนี่ยสามก็คือไปลงทุน อิหร่านเนี่ยไม่มีใครอิหร่านเนี่ย คนอิหร่านเนี่ยชอบคนไทยมากนะ
อืม
ถ้าท่านทั้งสองท่านบรรณวิทย์ท่านคุณแอนหรือท่านผู้ชมไปอิหร่านเนี่ยถ้ารู้เขารู้ว่าเป็นคนไทยก็จะมาขอถ่ายรูปเลยก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาถ่ายรูปเลยอิหร่านเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าเขาก็เป็นประเทศเกษตรกรรม ข้าวเขาก็มีแต่เขาไม่พอกิน เพราะนั้นก็เป็นโอกาสดีที่จะส่งข้าวไปประเทศไทยไปจากไทยไปอิหร่านโอ้โหนี่เป็นโอกาสที่ดีมาก ร่วมมือในแง่ของการทำสินค้าเกษตรร่วมมือกันในแง่ของนอกจากเขาปลูกข้าวเขาก็มีผลไม้เขามีอินทผลัมเขาเป็นผู้ผลิต
ค่ะ
ถั่ว อ่านจำชื่อไม่ถูกนะ พาซิอะไรพาซิ อะไรเนี่ยนะครับที่มันแห้งๆอะครับ
อ๋อครับครับ
พาซิจิโนอะไรเนี่ยประมาณนี้ชื่อมันนะครับ ที่แพงเหมือนเขาเป็นผู้ผลิตถั่วเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกนะ เขาผลิตอาวุธ องุ่นเขาทำไวน์ นะครับเพราะนั้นโอกาสดีมากที่จะไปร่วมมือในการพัฒนาสินค้าเกษตรร่วมกันและก็โดยเฉพาะยิ่งเกษตรแปรรูปนะแต่ไม่แน่ใจว่านายกไทยเนี่ยไปคุยเรื่องอะไร ถ้าผมบอกเขาได้นะบอกนายกไทยได้คุณอุ๊งอิ๊งได้ผมบอกฝากคุยประเด็นพวกนี้ด้วย
แต่ดูเหมือนไม่น่าจะมีนะคะ
นะครับก็จะเป็นประโยชน์
เพราะว่าถ้ามีเนี่ยก็คงจะแถลงมาแล้ว แต่จากที่แถลงเนี่ยประมาณว่าไปหารือก็คือเหมือนเชิญเขามาเยือนไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูต 70 ปี แล้วก็มีการหยิบยกสถานการณ์ในกาซากับเลบานอนขึ้นมาพูดคุย
อืม อืม
แล้วก็ไปบอกเขาว่าเราหวังว่า
ครับ
คุณเนี่ยจะช่วยสร้างสันติภาพได้นะ แล้วก็ไปขอบคุณเขาในการช่วยเจรจาปล่อยตัวประกันไทย แล้วก็ขอการสนับสนุนให้ช่วยต่ออีก6คนที่เหลือ
ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ไม่คุยเรื่องอื่นไม่คุยเรื่องอื่นเลย
นี่คือ เนื้อหา การ
ผมพูดสองเรื่องที่นอกจากที่คุณแอนพูดถึงขอบคุณมาก
ที่เลยนะคะ ที่ฟังก็คือเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะรับไม้ต่อจากเขา เพราะว่าอิหร่านเนี่ยเป็นประธาน ACP ปีนี้แล้วเราเป็นปีหน้า
ใช่ ผมไม่เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยนายกเนี่ยเรียกกระทรวงพาณิชย์มาให้บรีฟให้ฟัง
แล้วก็
เรียกทูต ในทูตพาณิชย์นะในประเทศอิหร่านเนี่ยเข้ามาบรีฟให้ฟังว่าประเด็นทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากประเด็นที่คุณอุ๊งอิ๊งพูดเนี่ยมันเป็นประเด็น โอเคก็เป็นเรื่องของการตัวประกันก็สำคัญแต่ว่าผมคิดว่าเรื่องอื่นที่มันค้างๆอยู่เนี่ยที่ไม่ได้การ แก้ปัญหามาหลายปีผมว่ามีความสำคัญมากๆอาจจะบอกว่าเห็นใจภายใต้สงครามกับอิหร่านด้วยก็ได้นะครับเพราะขณะนี้อิหร่านทำสงคราม น่าจะทั้งตรงและก็อ้อมกับประเทศอิสราเอลนะผมว่าพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากถ้าใช้ OVT ตรงนี้นะครับ เจอประธานาธิบดีไปแล้วพูดพวกนี้ผมว่าได้ประโยชน์กับประเทศไทยมากมายเป็นเรื่องของการเชิญมา อะไรเที่ยวประเทศไทย ช่วยเหลือตัวประกัน
มีการเตือนอยู่ค่ะ
<laughs> มันไม่แน่นอะนะมันไม่แน่น
อ๋อ
นะแล้วก็
ไม่ครับ แล้วถ้าคงขำครับอาจารย์อาจกูกำลังจะทำสงครามอยู่แล้วเอาออกนอกประเทศเดี๋ยวกูก็ล่วงหรอก
อะไร <laughs> แล้วในถ้อยแถลงที่ ในเวทีใหญ่นะ ผมคิดว่าก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะในถ้อยแถลงเช่นประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นอาหารของโลกผมว่ามันควรจะมีลงรายละเอียดได้มากกว่านี้ว่าดึงประเทศในเอเชียเข้ามาร่วมพัฒนาเกษตรเพราะเรามีเกษตรเยอะเรามีเกษตรดีๆเยอะเรามี R&D เรามีการพัฒนานวัตกรรมอีกเยอะ นะควรจะเพิ่มตรงนี้ สองก็คือว่าในถ้อยแถลงที่เป็นเวทีใหญ่เนี่ยพูดถึง สถาปัตยกรรมทางการเงินใหม่อันนี้ผมโคตรงงเลย
เอออะไรวะ
ก็ไม่รู้อะไรเลยนะนี่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะผมไม่เข้าใจนะ
ผมจะถามอาจารย์อัดว่าเป็นด็อกเตอร์อะไรวะสถาปัตย์ต่างๆ
สถาปัตยกรรมทางการเงินใหม่มันคืออะไรคือมันยังไงอ่ะคือประเทศไทยจะเป็นแบบนั้นนี่คือยังไงผมยังงงอยู่เหมือนกันนะผมไม่เข้าใจ นะแต่ถ้าพูดให้ชัดว่าเราพยายามที่จะ balance สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะ balance อัตราแลกเปลี่ยนนะครับให้ความสำคัญกับทั้งดอลลาร์แต่เราก็ไม่ละเลยอัตราแลกเปลี่ยนของคู่เจรจาสำคัญอย่างรัสเซีย อย่างจีนเช่นใช้เงินหยวนใช้เงินรูเบิลนะครับเราจะดำรงความเป็น ประเทศเราจะดำรงความเป็นกลางที่พึ่งพิงเรื่องของการค้ากับสกุลเงินใหม่ๆไม่ใช่เฉพาะพึ่งพิงเฉพาะดอลลาร์อย่างเดียวเพราะขณะนี้เนี่ยดอลลาร์เริ่มลดบทบาทลงไปเรื่อยๆนะฮะในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับใช้ค้ากันเงินหยวนแล้วขณะนี้ นี่คือ balance เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแต่ว่าใน
อ๋อ
sense ในความหมายของคุณอุ๊งอิ๊งผมไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร สถาปัตยกรรมทางการเงินของไทยเนี่ย
เออผมงง
อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆ
<laughs>
อีกหนึ่งจุดค่ะอาจารย์คะที่หลายคนสงสัยคือเรื่องของการใช้ล่าม ว่าเอ๊ะ ทำไมถึงไม่ยอมใช้ซึ่งโฆษกกต.เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงว่า นายกเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้คือบางสำนักข่าวระบุว่าได้ดีด้วยนะคะจึงได้ตกลงใช้ล่ามภาษาอังกฤษแต่เพียงฝ่ายเดียวของอิหร่าน
เขาเป็นด็อกเตอร์นะครับ
คือภาษาอังกฤษคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยผมมีในหัวผมมี2เวอร์ชัน
ครับ
ผมดูคลิปที่แกพูดภาษาอังกฤษและพูดไทยปนกัน
อ่า ค่ะ
คงท่านทั้งหลายคงได้เห็นแล้ว
ค่ะค่ะ
ผมก็จะโอเคเอ๊ะก็เลยสงสัยคุณอุ๊งอิ๊งแกพูดภาษาอังกฤษได้ไหม แต่ว่าไปพูดตอนไปพูดภาษาอังกฤษโอเคก็พูดได้นะ
อ่า อ่า
อืม
เพราะนั้นก็คือแกพูดได้
เออ
ประเด็นก็คือการพูดภาษาอังกฤษบางทีเราสื่อไปได้นะเราสื่อไปสื่อเราอยากพูดอะไรพูดไปแต่เวลาเขาพูดกลับมาเนี่ยต้องมี ทักษะ มี ความรู้ในประเด็นนั้นๆเนี่ยตอบโต้กลับแล้วก็แชร์กับเขาได้อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้ภาษาอังกฤษก่อน อันที่สองที่คุณแอนพูดถึงว่าใช้ล่ามได้อันนี้ผมก็สงสัยนะ
อืม
อืม
แต่ด้วยที่เหตุผลว่าคุณแอนบอกว่า คุณอุ๊งอิ๊งอยากจะพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
ก็ ทางโฆษกกต.เขาชี้แจงว่าแบบนั้นนะคะว่านายกสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ บางสำนักข่าวระบุว่าได้ดีด้วยก็เลยเหมือน
ภาษาอังกฤษสื่อสารได้ตอนนี้เราเข้าใจแต่ว่าประเด็นเนี่ยประเด็นต่างๆเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ถ้าเขาแชร์กลับมาเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งสามารถจะแชร์กลับไปได้ไหมอันนี้เป็นประเด็นนะ
เออ
ภาษาอังกฤษแกพูดได้แน่
เออ
แต่เรื่องที่เราจะพูด <laughs> เราพูดได้
เออ
อืม
เรารู้เรื่องในประเด็นนั้นหรือเปล่าอันที่หนึ่ง จริงๆเนี่ยในการทวิภาคีกับประธานาธิบดีอิหร่านเนี่ยควรจะมีล่ามเลย
ค่ะ
เออ
ท่านบรรณวิทย์เมื่อเขาพูดภาษา
อืม
อิหร่านกลับมาใช่ไหมท่านประธานาธิบดี
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมเลยงงกันไปใหญ่เลยว่าอ๋อตกลงเข้าใจกันหรือเปล่าอ่ะ ประธานาธิบดีอิหร่านพูดอิหร่านมาแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเข้าใจไหมคุณอุ๊งอิ๊งพูดภาษาอังกฤษจาก iPad ท่านประธานาธิบดีน่าจะเข้าใจ
อืม
ก็เลยงงไอ้ตรงวันนั้นเนี่ยมันได้ไม่รู้เป็นได้เนื้อได้หนังกันมากน้อยแค่ไหนทั้งสองฝ่ายอ่ะ
<laughs> พอเล่าก็เล่าภาษาอังกฤษมั่วกันใหญ่เลยเว้ยโอ้
คือจริงๆถ้ามีล่ามอิหร่าน
เออ
นะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งพูดไทยแล้วล่ามอิหร่านก็แปลให้ประธานาธิบดีผมว่าเนี่ยได้เนื้อได้หนังมากกว่าได้เรื่องได้ราวมากกว่าไม่เข้าใจทำไมไม่ใช่ล่าม
เออ
อืมอีกจุดหนึ่งที่มีบางส่วนก็เป็นกังวลนะคะว่าเอ๊ะการที่มีภาพนั่งหารือร่วมกันในขณะที่อิหร่านเขาก็กำลังสุ่มเสี่ยงจะตุ้มตั้มบุ้มบ้ามอะไรกันอยู่มันจะดูมองเหมือนเราไป take side หรือเปล่าอะไรยังไงหรือเปล่ามุมมองนี้ท่านอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าอิหร่านเป็นประธานนะครับรอบนี้อิหร่านเป็นประธานถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช้หรอกครับก็จำเป็นจะต้องคุยกับผู้นำของอิหร่านนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเรื่อง take side เนี่ยผมว่าวันนี้ประเทศไทยต้องดำรงในแง่ของความเป็น ผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักคิดถึงคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักมากมากขึ้นนะเพราะว่าอะไรเราเนี่ยอิงอยู่กับสหรัฐอเมริกามานานแสนนานนะ แล้วเราก็พบว่าประเทศไทยก็พัฒนาไปแบบนี้แหละ นะ อินเดียเนี่ยไม่ได้ อิงกับโปรสหรัฐอเมริกามากอินเดียเอาประโยชน์ของประเทศเป็นที่ตั้งอินโดนีเซียก็เช่นกันดีกับสหรัฐก็ดี ดีกับจีนก็ดีต้องการทุนกับประเทศจีนก็เหมือนกันเพราะนั้นวันนี้ผมว่าไม่ต้องแคร์ใครอะครับดูผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักสำคัญมากกว่าเพราะนั้นการที่ไปคุยกับประธานาธิบดีแล้วบอก take side คงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าคนทั่วไปน่าจะเข้าใจว่าก็เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ผม คิดได้ในแง่ของอิหร่านเมื่อกี้พูดถึงศักยภาพอิหร่านที่เราจะร่วมมือกับเขาได้เนี่ย กาตาร์
อืม
โดฮานะ
ค่ะ
ฮา ตกลงโดฮาหรือโดฮา
<laughs>
ตกลงเรียกอะไรผมชักงงกันตอนนี้
ผมก็งงฮะ
กาตาร์เนี่ยเขามีระเบียงเศรษฐกิจนะครับ
ดี
เพราะว่าจากประเด็นที่นายกไทยได้คุยกับผู้นำอิหร่านเนี่ยนะครับกาตาร์อิหร่านเนี่ยเขามีระเบียงเศรษฐกิจกับกาตาร์ และอิหร่านก็มีระเบียงเศรษฐกิจกับตุรกี ถ้าประเทศไทยเนี่ยนะครับนะถ้านายกไทยไปพ่วงเอาห่วงโซ่การผลิตไทยหรือธุรกิจไทยไปพ่วงกับระเบียงเศรษฐกิจนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยเพราะนั้นเราก็จะได้ทั้งกาตาร์ อิหร่านและตุรกี
อืม
ถ้าสินค้าไทยและธุรกิจไปพ่วงพวกนี้
ค่ะ
อิหร่านเนี่ยก็ติดกับตุรกี
อืม
อ่า
อิหร่านก็ติดกับตุรกีนะแล้วกาตาร์ก็เป็นประเทศซึ่งประชากรน้อยแต่ว่ามีเงินเยอะ เพราะนั้นก็จะพ่วงกัน3ประเทศนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยอย่างมากเลยถ้าท่านนายกผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดเรื่องนี้ไม่คุยไม่มีใช่ไหมคุณแอนพูด
ไม่มีครับไม่มีครับมีแค่ที่คุณแอนอ่านครับ
ครับผม
อ่านตอนที่คุณแอนนะก็เหนื่อยแล้วครับ
ครับผม
ทีนี้ค่ะอาจารย์คะถ้า จะให้คุณอิงถอดบทเรียนจากการประชุม ACD รอบนี้เพื่อที่จะไม่ให้เรารู้สึกขายหน้าในการประชุมอาเซียนซัมมิตที่ลาวในสัปดาห์ถัดไปอาจารย์อยากจะแนะนำหรือชี้แนะทีมงานที่จะต้อง ช่วยคุณอิงดูแลยังไงบ้างคะ
ผมว่าเวลาดูคุณอุ๊งอิ๊งสัมภาษณ์เนี่ย อันนี้ต้องบอกไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งนะด้วยความ ปรารถนาดีผมเนี่ยอยากจะไปช่วยแกพูดด้วยซ้ำไปนะ
<laughs> ผมเข้าใจอาจารย์อ่านเลยครับอึดอัดนะ
ฟังแล้วผมอยากจะพูดแทนท่าน
อึดอัดได้ฮะ
นายกอุ๊งอิ๊งนะ เช่นเรื่องของอะไรนะ เรื่องของขึ้นราคาที่แม่สาย
อ่า
คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่ามันเป็นของธุรกิจเราไม่ยุ่งไปเกี่ยวไม่ได้
อ๋อ
ท่านจะยุ่งเกี่ยวไม่ได้ ถ้าเป็นผมผมจะบอกว่าคุณพวกผู้ประกอบการที่คุณขายสินค้าอยู่นี่นะคุณอย่าเอาเปรียบเพราะประชาชนในแม่สายก็เดือดร้อนจาก ตามท่วมอยู่แล้วนะผมขอร้องคุณนะดิฉันขอร้องคุณให้ลด อย่าเอาเปรียบตรงนี้นะแล้วถ้าคุณทำได้ถ้าคุณเดือดร้อนต้นทุนคุณเพิ่มคุณมาคุยกับดิฉันนะดิฉันจะลองหาช่องทางในการลดภาษีให้พวกคุณแต่ว่าคุณต้องช่วยคนเดือดร้อนก่อน นะ
อืม
เรื่องส่งออกก็เหมือนกันเรื่องค่าเงินบาทแข็งก็จะไม่พูดแบบนั้นนะแต่กรณีของการประชุมที่ลาวผมว่าอาจจะไม่กดดันมากเพราะว่าสามารถใช้ภาษาแต่ว่ามันก็เป็นฟอรัมของอาเซียนอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษ นะต้องใช้ภาษาอังกฤษแต่ก็ใช้ภาษาอังกฤษคุณแอนถามว่าบทเรียนคืออะไรหนึ่งบทเรียนก็คือว่า
อืม
ลดการอ่าน
อืม
จาก iPad อ่านได้แต่เป็นประเด็น อันที่หนึ่งก่อนบทเรียนนะ อันนี้ด้วยความปรารถนาดีกับนายกอุ๊งอิ๊งนะ
ค่ะ
สองนี่นะครับถ้าเป็นไปได้นะให้ใช้ล่าม
อา
ก็จะไม่หลุดประเด็น นะจะไม่หลุดประเด็นและสามารถพูดภาษาไทยได้ถนัดกว่า
อืม
ในประเด็นต่างๆได้เพิ่มขึ้น
อืม
สามก็คือการลดการอ่านนะไม่แน่ใจข้อหนึ่งข้อสามนะลดการอ่านจากก้มหน้าก้มตาอ่าน
อืม
พูดจากความรู้สึกพูดจาก feeling จริงๆแต่คนเราจะพูดจาก feeling และความรู้สึกจริงๆมันจะต้องอินกับเรื่องนั้นๆมันต้องมี
เออใช่
background และความรู้เรื่องนั้นๆด้วยมันจะพูดได้จากมีอารมณ์ร่วม เพราะนั้นถ้าเราไม่มีรู้เรื่องนั้นเนี่ยเราจะไม่มีอารมณ์ร่วม ประเด็นที่สี่ก็คือว่า ในอาเซียนเนี่ย นายกอุ๊งอิ๊งจะต้องรู้ว่าประเด็นในอาเซียนปัจจุบันมันคืออะไร
เออนี่สำคัญนะคะอาจารย์
สำคัญดิ
อืม
เพราะนั้นวิสัยทัศน์ของอย่าลืมว่านายกไทยเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวแทนของท่านบรรณวิทย์เป็นตัวแทนคุณแอนเป็นตัวแทนผมและตัวแทน
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
เพราะนั้นเรื่องอาเซียนเนี่ย นายกจะต้องรู้มุมมองว่าในเรื่องอาเซียน ที่ปัจจุบันปัญหามันคืออะไรและอนาคตอาเซียนจะขับเคลื่อนกันอย่างไรใน10ประเทศเนี่ยมันต้องเป็นโชว์ของอ่ะ มันต้องโชว์ของ
อืม
นะปัญหาคือว่า
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งก็แกก็ไม่ได้อยู่ในแกก็ไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เนี่ยวิธีแก้ก็คือว่าก็ ให้ข้าราชการปลัดกระทรวงเนี่ยมาบีฟให้ฟัง แล้วใส่ไว้ในหัวแล้วจดเป็นประเด็นแล้วพูดไปเนี่ย
อืม
และสอบผมว่าคนข้าราชการเนี่ยเขาจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเพราะก็ตามมาทั้งชีวิตของการทำข้าราชการ 20-30 ปี นะให้เขามาพูดให้เห็น นะหรือถ้า ไม่รังเกียจผมก็จะไปบีฟให้ฟังได้ว่า
เออดีครับ
ผมจะพูดเรื่องอาเซียนอะไรบ้าง
เออ
ที่เราจะช่วยแก้ไขมันไม่ใช่เฉพาะอาเซียนนะท่านบรรณวิทย์
ครับ
ขณะนี้มันเป็นเรื่องของจีนที่เข้ามามีบทบาทในอาเซียน
ใช่ครับ
อืม
อาเซียนมันก็มีความแตกแยกของอาเซียนเพราะว่าอาเซียนดำรงความเป็นกลางอีกฝั่งนึงก็ pro อเมริกาอีกฝั่งนึงก็ pro จีนเพราะนั้นปัญหาในพม่าเนี่ยมันก็เลยยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ปัญหาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหนึ่งในนั้นก็คือความแตกแยก
อืม
divided ของอาเซียนนะมีความแตกแยก นะสิงคโปร์อินโดก็ไม่เห็นด้วยในวิธีการในเมียนมานะแต่ไทยดำรงความเป็นกลางนะเพราะฉะนั้นอาเซียนจะ move ไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราดำรงความเป็นกลางและก่อนไม่แทรกแซงซึ่งกันและกันเนี่ยอาเซียนเนี่ยต้องมาคุยกันนะ
แสดงว่าบริบทอย่าง ACD เนี่ยถ้าอาจารย์แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการลงทุนในการที่เอ้ยเราจะชักชวนเขายังไงอิหร่านอะไรยังไงแต่ในบริบทของอาเซียน
ครับ
summit เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อีกแบบหนึ่งเลย อีกแบบหนึ่งเลยอีกบทบาทหนึ่ง
เออ ไปตั้งเรื่องการค้าการลงทุนนี่มันอาจจะไม่ค่อยใช่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องของการรวมตัวเราอาเซียนจะรอดได้ยังไงอาเซียนจะอยู่แบบนี้ใช่ไหมต่างคนต่างดำรงอยู่ใช่ไหมแต่เราบอกว่าเป็นอาเซียนกันเป็น รวงข้าวมัดกันให้แน่นนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรารวมกันแบบหลวมๆเนี่ยอาเซียนจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม
อืม
การแก้อาเซียนก็ ถูกบทบาทของจีนเข้ามานะครับ บทบาทของสหรัฐก็เห็นจีนเข้ามาก็เข้ามาอาเซียนจะดำรงอยู่ยังไงอาเซียนจะมี กฎหมายกติกาว่า non interference นะครับในกิจการของประเทศต่างๆแบบนี้เนี่ยเราจะอยู่กันแบบนี้ใช่ไหม
อืม
อาเซียนเนี่ย เปิดประเทศมา ผ่านการเศรษฐกิจ คนวัฒนธรรมปรากฏว่ามันไม่ได้ร่วมมือกันอย่างจริงจังสุดท้ายก็เราก็ต้องพึ่งพิงวัตถุดิบและเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาอาเซียนจะอยู่กันแบบนี้ต่อไปอีก 20-30 ปีและชั่วกัปปวสานใช่ไหมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ผู้นำไทยก็จะต้องรู้ว่าอาเซียนมันมีปัญหาอะไรและก็มันก็จะเป็นกึ๋นของหน้าตาของประเทศไทยในการเวลายิงประเด็นต่างๆเนี่ย เอ้ยนี่มันใช่นะรู้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ข้าราชการเนี่ยมาบรีฟให้ฟัง ประเด็นต่างๆนะครับผม
ท้ายค่ะอาจารย์คะ
อาจารย์ครับผมแยกคุณแอนถามสุดท้ายไม่หรอแล้วผมถามเองอาจารย์ครับถามในความเห็นของอาจารย์หน่อยว่า ต่างชาติเนี่ย เขาดูถูกเราอยู่นะครับขณะนี้ผมเคยเป็นหัวหน้าทูตทหารมันโทรมาด่าผมกันเต็มเลยบอกคุณไม่บีบก่อนนะ
ผมว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะมองไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
ครับ
บทบาทผู้นำไทยอ่ะ คือยังเป็นเด็ก
อืม
เนี่ย ไม่มีปัญหาเดี๋ยวหาว่าเป็นเพราะว่าผู้นำสมัยใหม่ก็อายุก็30กว่า แต่เป็นเด็กเนี่ยนะครับเราไม่ได้วัดที่อายุแต่เราวัดเรื่องความรู้ความสามารถและความเข้าใจในประเด็นต่างๆเนี่ยนะครับนั่นมันเป็นหน้าตาของประเทศไทยอ่ะ
อืม
เพราะนั้นผมว่าถ้าถามว่าเขามองเขาก็ไม่น่าจะเชื่อมั่น นะผู้นำไทยเท่าไหร่ล่ะ
อืม
ถ้ารักษาไปอ่านอย่างเงี้ยคือเป็นเด็กที่ไปอ่านนะเป็นเด็กที่ไปอ่าน
แล้วนายกใหม่
นะอัน นี้ด้วยความปรารถนาดีกับคุณอุ๊งอิ๊งนายกนะไม่ได้มีอคติอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าในมุมมองของคนไทยคนหนึ่งเนี่ยต้องมีการปรับเรื่องของการในเวที
ใช่ครับ
ต่างประเทศมันต้องมีความสง่า นะมันต้องมีความสง่านะครับมันไม่ได้เป็น
ผมเข้าใจเลย คุณอ่านมาเนี่ยก็เขาบอกว่านายกใหม่กว่า คุณอุ๊งอิงอีกแต่โอ้มันสุดยอดเลยนายกสิงคโปร์ครับ
อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เขาบอกยังกับประหลอดเลย
แก โอ้โหนี่แหละครับขอบคุณมากเลยท่านบรรณวิทย์ที่พูดประเด็นนี้โอ้โหเวลาแกพูดการแสดงวิสัยทัศน์โอ้โห
โอ้โหสุดยอด
เนี่ยมันทำให้ประเทศมันมองว่ามันคนมันมั่นใจอ่ะคนมั่นใจจากคนในประเทศเขาก็มั่นใจตัวผู้นำ
เออ
ต่างประเทศก็มั่นใจในตัวผู้นำโรแลนซ์วองนะครับโอ้โหผมฟังก่อนที่ช่วงที่แกรับตำแหน่งอ่ะโอ้โห เราเป็นคนประเทศเขาเรามั่นใจในประเทศผู้นำเราเลยอ่ะเฮ้ยมัน
เออ
อันนี้มันใช่เรามั่นใจแบบเนี้ย
เออ
อันนี้นายกไทยก็ผมว่าคนไทยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะทุกทีเวลาขึ้นเวที
หายใจไม่ทั่วท้อง
คือทั้งในไม่มั่นใจในเมืองไทยอยู่แล้วนะเพราะว่า
เออใช่
เวลาแถลงแกก็พูดถึงเรื่องอะไรอ่านจาก iPad ตลอดผมว่านายกคนอุ๊งอิ๊งเนี่ยลดการอ่านนะ เอาประเด็นแล้วก็พูด ลดการอ่านลงเอาใหม่ลดการอ่านลงอันนี้ให้กำลังใจนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะชัดเจนค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
ขอบพระ ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ
อาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะแม่ก็หมดเวลา
เออ เออเขาเนี่ย ไอ้นายกสิงคโปร์เนี่ยไม่เอี่ยมถอดด้ำเลยโอ้โหมันยังกับประหลอดนะโอ้โหอายุพอกัน40เอง
อ๋อเราก็ Thailand Only นะคะคุณผู้ชมคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ